คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนไม้ลุงขนนะครับในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังตอนนี้ก็คือทางหน่วยงานและก็อาสาสมัครกำลังเข้ามาเคลียร์โคลนภายในโรงเรียนนะครับและก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นอยู่ไกลๆด้านหลังตรงนั้นนะครับที่ใส่เสื้อสีชมพูเสื้อสีฟ้าอันนั้นเป็นอาสาสมัครที่เข้ามาทำความสะอาดพื้นที่โรงเรียนครับ ชุมชนไม้ลุงขนตอนนี้ในพื้นที่นั้นยังเต็มไปด้วยโคลนนะครับหลังจากที่มีการเคลียร์พื้นที่ถนนเส้นหลักไปแล้วบางส่วนแต่ว่าจากการสำรวจวันนี้ยังพบว่าตามริมถนนเส้นหลักยังเต็มไปด้วยโคลนแล้วก็กองขยะที่ถูกเก็บออกมาจากในบ้านนะครับ รวมไปถึงว่าในพื้นที่ซอยเล็กๆยังมีโคลนสูงนะครับบางจุดก็ไม่สามารถเดินเท้าเข้าไปได้นะครับต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่เข้าไปเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ในพื้นที่ชุมชนเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรวมไปถึงหน่วยงานรัฐเนี่ยเข้ามาเคลียร์พื้นที่อย่างต่อเนื่องซึ่งคาดว่าในช่วงวันที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับจะมีการประเมินกันอีกรอบว่าจะมีการปรับแผนในการที่จะฟื้นฟูพื้นที่ชุมชนอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะให้สามารถฟื้นฟูกลับมาได้เร็วที่สุดครับ